เคลียร์นักวิเคราะห์การเมือง รองศาสตราจารย์ดอกเตอรนันทนา ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกโดนแซะทำงานช้า
ทำงานร้อยวันเที่ยวห้าสิบวันจริงตามที่เขาพูดกันหรอ
โอ้โห เดินทางแบบบินเป็นแมลงวันเลย ยังไม่เห็นผลงานไร้ประสิทธิภาพค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องยุบพรรคก้าวไกล
ทางกฎหมายเขาโดนแน่ใช่ไหมคะอาจารย์อย่าลำเอียงนั่งตรงๆค่ะ
โอกาสที่จะถูกยุบเนี่ยมันมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปาฏิหาริย์แล้วล่ะค่ะ
ศึกสองบิ๊กตำรวจใกล้ถึงตอนจบ
เรื่องนี้จบแบบไหนอะเดี่ยวคู่หรือหมู่
ดูคำพูดของนายกสิฮะ ให้ move on มวยล้มต้มคนดูค่ะ
เอ้ยอาจารย์
คนดังนั่งเคลียร์วันจันทร์ที่ แปด เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีห้ามพลาด
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย